ลูกแพรออกเต็มเลย โอ้โห สวยงามจัง นี่ฮะต้นแพร ลูกแพรครับ นี่มันยังไม่ใหญ่นะ เอ้ย ถ้าใหญ่มันจะอร่อย ผมเคยกินมันจะอร่อยมากเลย ลูกแพรเนี่ยนะครับ ลูกแพร นี่ครับ ลูกแพร ต้นเป็นอย่างนี้นะ ต้นนี้รู้สึกงามหน่อย ต้นนี้จะงามหน่อยนะครับ อืม นี่งามหน่อย ต้นนี้ต้นนี้ไม่งามเลย ต้นแพร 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 อยู่ที่ปราสาทกู๊ดทาวเวอร์เนี่ยนะครับ ผมก็ยังมองหาลูกกันสุกๆสักลูกหนึ่ง โอ้โห ลูกแพรนะครับ ที่กู๊ดทาวเวอร์เนี่ยมี รูต้นแพรผมเห็นได้สองต้นแล้ว ไม่รู้ฝรั่งเขาจะ กินหรือเปล่านะ แต่ต้นแพรนี่ต้นเก่าแก่มากเลยครับ เป็นโพรงเลย เก่าแก่มากเลยฮะ นี่ครับ ยังกินไม่ได้นะฮะ ยังกินไม่ได้ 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 โอ้โห โอ้โห ดกมากเลย ต้นนี้ดกมากเลย ต้นนี้ดกมากเลยนะครับ อือหือ ต้นนี้ดกมากเลย เห็นกันไหมครับเนี่ย โอ้โห ดก ถึงจะมีกิ่งเดียวนะครับ กิ่งเดียวแต่ก็ดก นะครับ นะครับ เราก็มาอยู่ที่ปราสาท Goose Tower นะครับ เอ่อ คนที่ส่วนใหญ่ก็เดินไปเดินมาชมธรรมชาติแบบนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเขามีกิจกรรมในชีวิตอะไรบ้าง วันหยุด ก็แล้วแต่นะครับ มาที่ปราสาทของ Goose Tower นะครับ อ่านว่าอะไรเอ่ย ลองไปใน Google นะ เขาบอกว่าหอคอยเนี่ยเปิดแล้วนะครับ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ซื้อตั๋วได้ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ แต่พิพิธภัณฑ์อยู่ไหนไม่รู้ <laughs> นะครับ หอคอยหาดทองคำนะครับ นี่คือ Goose Tower นะครับ หอคอยหาดทองคำ นอกจากจะมี เอ่อ ต้นแพร ลูกแพร นี่ยังมีต้นแอปเปิลกับลูกแอปเปิลด้วยนะครับ นี่ก็คือใบแอปเปิลนะก็ลูกแอปเปิลนะครับ ลูกเป็นกลม ตอนนี้นะครับมันเป็นต้นไม้เก่าแก่ ประจำปราสาทนี้ ตอนนี้ผมก็เดินมาที่ตัวเมือง Vordingborg นะครับ ไปดูแล้วนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้น อากาศเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวอีกครั้งหนึ่งครับเริ่มสบายๆ <coughs> เดี๋ยวคงไปปลายปี จะได้กลับบ้านกันสักทีนะครับพักร้อนกันหนึ่งเดือน นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น Vordingborg Castle แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อำเภอ Vordingborg อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ในนี้เนี่ยนะครับก็จะมี ประวัติของ ห่านทองคำนะครับ Goose Tower เนี่ยนะ ประวัติต่างๆของ อภิหารไข่ทองคำนะฮะ สวน แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มีเรื่องของการทำความสะอาดนะครับ จนไปถึงช่วงเวลากลางคืนโอ้ถ่ายภาพได้สวยมากเลย เรื่องของตลาดผักผลไม้นะครับ ครับครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้เดินทางมาทำงานที่ ประเทศเดนมาร์กโดยไม่ตั้งใจนะครับเราเองก็มีโอกาสได้เข้ามาแล้วก็มา เห็นต่างๆที่ประเทศนี้นะครับเก็บไว้เป็นประสบการณ์ในชีวิตนะครับวิหารไข่ทองคำเดนมาร์ก เมืองไวกิ้งนะครับ มีการเดินเที่ยวนะครับลาบัฟฟาโล อยู่ใกล้ๆกับ หอคอย Goose Tower เนี่ยฮะ มันหมายความว่าไง The Buff The Buffalo ก็คือ the ควายนั่นเองนะครับตอนนี้ก็มาดู มีสถาปัตยกรรมในตรงนี้นะครับ เหมือนกับเป็นมนุษย์ สมัยโบราณในในตำนานของเดนมาร์กนะครับ ปันวันนี้ตรงนี้หอคอยนะครับแล้วก็มีผู้คนนั่งกินกาแฟ กันนะครับตรงนี้ก็จะเข้าไปในเมือง Vordingborg ตรงนี้มีร้านไอศครีม เดินไปมาเจอร้านนวดของคนไทยด้วยนะครับอยู่ที่นี่นะ Vordingborg มีร้านนวดของคนไทยอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ นวดหน้าด้วยฝ่าเท้านะครับมีเพชร ไทยและเดนมาร์กนะครับโอ้นี่สาวไทยแน่นอนนะ นี่ครับมีการ นวดตามศาสตร์แผนไทยเลยครับ National คุณคุณ คณิสอน ร้านอยู่ใกล้กับ Goose Tower นะครับเนี่ยร้านของคนไทยนะครับก็มากันน่าจะตรงนี้นะครับ Mini Massage นะครับ ป้ายเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของเดนมาร์กบอกเซ็นเตอร์นะครับคือเมืองเดนมาร์กบอกเซ็นเตอร์ ศูนย์กลาง การสื่อสาร Danish Tel Center การโบราณไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นกับราชวงศ์นี้นะครับ อืม น่าจะเป็นการนองเลือด อืม ช่างไอเมืองที่เงียบสงบ มากๆนะครับ ผมนี่ชอบมากเลย เมืองสงบสงบนะฮะ I love sale love sale ก็มี เดินจูงหมานะครับ แล้วก็มีคน เดินไปเดินมาแถวนี้ นะครับ โอ้ มีทีม ขี่จักรยานแถวนี้ด้วยนะครับ Job Borger Service การที่เราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมันไม่ใช่เรื่อง บางครั้งมันก็ดี บางครั้งมันก็ เบื่อครับคิดถึงบ้าน อยู่เร็วเกินไปก็ไม่ดีนะครับ อยู่นานเกินไปก็ไม่ดี อยู่เวลาที่มันประมาณพอสมควร แล้วเราก็กลับบ้าน กลับไปทำในสิ่งที่เราต้องทำที่บ้าน กลับไปหาครอบครัวนะครับ อืม ทุกคนต้องค้นหาประสบการณ์ ลูกผมก็เหมือนกันกำลังจะโตขึ้นมา ก็อยากให้เขามีประสบการณ์ การท่องเที่ยวเดินทาง เราทำงานหาเงิน เราใช้ชีวิตให้มีความสุขครับมีครอบครัว มีความสุขกับครอบครัวนะครับ ผมว่าเราสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ถ้าเราอยู่ในศีลห้ารักษา ศีลธรรมนะครับ โดยที่เราต้องใช้เงินหาเงิน แล้วก็อยู่ ใช้เงินอย่างมีระเบียบวินัยนะครับ ไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่ใช้จ่ายในสิ่งที่ ผิดทิศทางนะครับ ตรงบริเวณที่มีทุ่งดอก rapeseed เต็มไปหมดสมัยก่อนสีเหลืองอร่าม แต่ตอนนี้นะครับเขาเก็บไปหมดแล้วนะครับ เก็บไปหมดแล้วครับ ดอก rapeseed สีเหลืองนั้น เก็บไปเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วก็เขาก็ปล่อยให้พื้นที่มันโล่งอย่างนี้นะ ครับผมนั่งอยู่บน นั่งอยู่ในดงข้าวบาเล่นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย มันแก่มากแล้วเขาไม่ได้เกี่ยวผมคิดว่าข้าวบาเล่ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีคุณภาพ นะครับข้าวบาเล่ตรงนี้อาจจะไม่มีคุณภาพที่เขาต้องการ เขาเลยไม่มาเกี่ยวเลยนะครับ สงสัยมากเลย ข้าวบาเล่ทุ่งนี้ไม่ได้มาเกี่ยวเลยมันแคะกลั่นยังไงไม่รู้ครับ เตี้ย นะข้าวบาเล่ เนี่ยเล็กมันแก่มากเลย มันแข็งเลยนะเนี่ย แต่ไม่ได้มาเกี่ยวเลยมันเตี้ยมากเลยเนี่ยสูงนิดเดียว